กินกาแฟจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแม่นกินเครื่องดื่มกาแฟอย่างเดียวเด้อค่ะ อยากให้กินน้ำอุ่นน้ำร้อนนะคะอีหยังจักอย่างนะคะมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เป็นคนฝึกกินน้ำอุ่นนะคะไม่จำเป็นต้องไปกิน เอ่อเครื่องดื่มเวอร์วังอะไรมากนัก น้ำอุ่นถูกและมีคุณค่า ที่สุดละ อีแม่สอนมานะคะ สวัสดียามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อหนาวบ่หนาวบ่หนาวบ่อืม เดี๋ยวสิออกกำลังกายจักหน่อยเนาะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ตื่นแต่เช้าเลยค่ะตื่นแล้วก็บ่กล้าลุกบาดหนาวคักหนาวหนาวนะคะหนาวคักแต่ก็ต้องออกกำลังกายเล็กน้อยนะคะวันนี้นะคะมาออกกำลังกายหน้าบ้านนะคะปกติจะออกแต่ในบ้านเพราะว่าเป็นคนขี้เกียจนะคะที่จะเดินออกหน้าบ้านนะคะก่อนออกไปทำงานนะคะก็ออกมาหน้าบ้านนิดนึงนะคะ อืม เอาบรรยากาศนะคะแล้วก็ เตรียมอุปกรณ์ อืม เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ อืม นะคะ ดูบรรยากาศร้านรวงข้างนอกนิดนึงอืม ต้นมงต้นไม้นะคะเออ อืม พ่อแม่พี่น้องกินกาแฟจักหน่อยเนาะ กินกาแฟจักหน่อยเนาะ อ่ากินกาแฟสักหน่อยเนาะ ผู้ใดพาได้กินกาแฟกินเด้อค่ะ กินเด้อ เดี๋ยวจะออกกำลังกายสักหน่อยในมุมมุมมุมภาพมุมนี้นะคะมุมกว้างๆนี่ค่ะ ออกกำลังกายนิดนึงนะคะในเช้าๆนะคะ อืมดูเจ้าหมาน้อยดู เจ้าหมาน้อย ดู ดูเจ้านายจะออกกำลังกาย นะคะก็นิดหนึ่งสำหรับครั้งนี้นะคะ